บอกแล้วว่าเบนพักที่นี่เกินสิบรอบแล้วครับ ไม่บอกก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่าเห็นบ่อยแล้ว เป็นโรงแรมที่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารไม่ถึง สองร้อย เมตร เดินออกประตูที่สองก็คือเจอป้ายเลยครับ รอบนี้เบนพักสองคืน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะครับ รอบนี้เบนได้ชั้นเจ็ด ห้องเจ็ดศูนย์หกครับ ก็เชื่อว่าบรรยากาศด้านในทุกคนก็น่าจะจำได้หมดแล้วแหละ ก็เหมือนเดิมครับ โต๊ะเตียงตู้โซฟา รู้สึกว่าพักแล้วสบายใจดีแล้วก็รู้สึกปลอดภัย ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เหมือนเดิมครับ นี่ก็จะเป็นอาหารเช้ามื้อแรก ที่เบนชอบเพราะว่าเป็นอาหารไทยด้วย ส่วนตัวก็จะสั่งออมเล็ตแล้วก็ไข่กระทะแยกครับ เดินเติมประมาณสองรอบมั้ง เพราะว่าวันนี้มีไปเที่ยวที่สำเพ็งแล้วก็ไปพารากอนด้วย ลืมบอกไปเลยว่าวันแรกเบนไปงานกาชาดมาครับ นี่ก็จะเป็นอาหารเช้ามื้อที่สองครับ รวบรัดตัดตอนให้ดูไปเลยขี้เกียจแยกคลิปครับ อาหารแต่ละวันก็ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ว่าก็อร่อยดีครับ เช้านี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย เบนก็กินไปแล้วชามหนึ่งอร่อยดีครับ กินข้าวเสร็จก็จะไปเช็คเอาท์นะครับ วันนี้ช่วงบ่ายเบนก็จะมีเดินทางต่อ